สวัสดีครับ แม็กเองครับ ที่ปรึกษาการขายจากค่าย Honda ครับ วันนี้นะครับก็อยู่บนรถ Accord รุ่น Hybrid วันนี้แม็กจะมาแนะนำวิธีการใช้ Wireless Charger นะครับบนรถ Accord Wireless Charger เนี่ยจะมีเฉพาะ Accord Hybrid กับ Accord Hybrid Tech นะครับสองรุ่นเท่านั้นนะครับ อย่างคันที่แม็กนั่งอยู่เนี่ยก็เป็นรุ่น Accord Hybrid ตัวเริ่ม สงวนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้เพิ่มขึ้นมาจากตัวเทอร์โบเนี่ยหลายอย่างเลย หนึ่งในนั้นก็คือตัว Wireless Charger นะครับ อยู่ตรงนี้เลย ถ้าเป็นตัวเทอร์โบเนี่ยลูกค้าก็จะได้เป็นช่องเก็บของทั่วไป แต่ถ้าเป็นตัวไฮบริดขึ้นไปนะครับ Hybrid Hybrid Tech ก็จะได้เป็น Wireless Charger นี่ครับก็แค่วางโทรศัพท์ไว้ ตอนสวิตช์เปิด on นะ หรือติดเครื่อง ก็จะชาร์จเข้าโทรศัพท์ได้เลยนะครับ สะดวกมาก เหมาะกับคนที่มีชีวิตที่เร่งรีบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องการความสะดวกสบายในการชาร์จ ใช้โทรศัพท์วางตรง Wireless Charger ตรงนี้ตำแหน่งนี้ได้เลย โทรศัพท์จะชาร์จให้ แต่มีข้อแม้นิดนึงครับ คือโทรศัพท์นั้นจะต้องเป็น iPhone แปด ขึ้นไปนะ อย่างเช่นคุณเอา iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด Plus iPhone หก iPhone หก เอส เนี่ยมาวางเนี่ยก็จะไม่ได้ชาร์จนะ ต้องเป็น iPhone แปด ขึ้นไปครับ โอเค ก็อันนี้เป็นฟังก์ชันเล็กๆ น้อยๆนะครับ ที่ช่วยให้ชีวิตง่ายมากขึ้นกับการใช้รถ Honda นะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งถัดไปแม็กจะมาบอกเทคนิคอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ